ครับและตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับ นี่เราจะเอาเรือมาลงกันที่ หาดสุชาดานะครับ ก็สวัสดีนิมิตรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผม พบกับผมนะครับชาตรีขี้คุย Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาตกปลากันที่หาดสุชาดานะครับผมบริเวณแถวเกาะสะเก็ดนะครับ เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวชมภาพวิวสวยๆในการขับเรือไปก่อนนะครับผม ถ้า เราเรือเราอะปัดออกไปแค่หน่อยเดียวอะมันก็ไม่กินแล้วนะ เนี่ย อันนี้อังเกย นะครับไซส์โอเคอยู่ไซส์นี้เก็บนะครับ ถือว่ามีเนื้อ อันนี้ผมใช้สบิกิหนังปลานะครับตก ใครอยากจะมานะครับก็มาได้นะครับอันนี้เขาเรียกอะไรวะ หมาย อะไร400ก้อนหิน400ก้อนว่างั้น โอ้ของดีของดี นี่ ไอตัวนี้แหละอินทรีฉวยวันนั้นน่ะ นี่ลูกสัก อุ้ยโอ้โห ทิ้งลงไปกินเลยครับโอ้ย ดึงแทบไม่ขึ้น <laughs> โอ้ ตาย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 ตัวไซส์ใหญ่ขนาดนี้ หวานดิครับอย่างเงี้ยโอ้ย นี่แค่2ตัวนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ต้องออกไปไกลครับอยู่แถวๆนี่ใกล้ๆฝั่งนี่ห่างจากฝั่งประมาณ6 กิโล นี่ มาได้เลย โอ้สวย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  แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องวิ่งไปไกล ฟังเพลงหน่อย นี่นะครับทิ้งลงไปใหม่แล้วนะครับโอ้โหโอ้ยดึงแทบไม่ขึ้น หลุดเยอะเลย น่าจะตัวเล็กครับตัวนี้ โอ้ อันนี้ขมิ้น นี่ปลานี่ก็ทอดอร่อยนะครับปลาเนี้ย เก็บไว้ก่อน เอ๊แต่อยู่เหยื่อเป็นไม่ใช่ตายแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาก่อนตอนนี้ได้เหยื่อเยอะละ เดี๋ยว เช็คเหยื่อกัน โอ้ลูกไก่เก่า กับปัด นี่กับใส่บัวปล่อยเขาตัวเล็ก ไปลูก โตก่อนค่อยมากินเบ็ดใหม่นะ เหยื่อสวยๆเลย โอ้โห นี่ครับมีไซส์สวยๆครับ ไม่ต้องไปไกล แถวหน้าบ้านนี่แหละ หรือเครื่องเราไม่แรง นี่นะครับกินแล้ว ปลาจะอยู่ มันอยู่สูงกว่าผิวน้ำสูงกว่าพื้นหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวดูมีตัวสวยตัวสวยปลาไซส์สวยเลย นี่โอ้ไซส์สวยงามนะครับ ปลาเหยื่อสวยงามมาก แต่ปลาปกติปลาลังเยอะขนาดเนี้ยมันต้อง มีปลาล่าเหยื่อตอมทุ่นอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองปล่อยอีกสักสายหนึ่ง นะครับ ลองปล่อยอีกสายหนึ่ง ปลาลัง โอ้ตัวสวยตัวสวย สวยครับสวย ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวยครับ อ๋อมีเหยื่อ มีเหยื่อครับ อย่างนี้หน่อย เฮ้ยชื่นใจ มีเหยื่อครับไซส์สวย ไปกันต่อ ปลากิน อันนี้น่าจะเป็นปลาเหยื่อนะครับแต่ตัวใหญ่ ใช่จริงด้วย อ๋อปลาเหยื่อนะครับ กำลังนะครับ ไซส์สวยเลยไซส์นี้ เหยื่อหายากมากเราต้องดูแลทนุถนอมไม่ดีนะครับ เย้ โอ้ถ่ายไม่ทันนะครับ นี่ได้สละมาตัวหนึ่งนะครับโอ้ถ่ายไม่ทัน หมัดเลยโอ้ถ่ายไม่ทันเซ็งเลย โอ้ ตอนดึงถ่ายไม่ทัน ครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวรอบหน้า นะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวถ้ามีกินนี้นะครับ โอเค ถือว่าได้ตัวหนึ่งตัวแล้วครับนับแต้ม นี่ตรงนี้ถ่ายอยู่ ถ่ายไม่ทันนะครับ นี่ได้สละมาตัวหนึ่งนะครับโอ้โหถ่ายไม่ทัน นี่นะครับ หมัดเลยโอ้ถ่ายไม่ทันเซ็งเลย โอ้ ตอนดึงถ่ายไม่ทันนะครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวรอบหน้า นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวถ้ามีกินอีก นะครับ โอเค ถือว่าได้ตัวหนึ่งตัวแล้วครับนับแต้ม หนึ่งตัว ไปเดี๋ยวไปรอดูผลงานตัวต่อไปครับ ระหว่างรอปลาเราก็มาทำ กาแฟมะพร้าวกินกัน นี่กาแฟมะพร้าว กาแฟมะพร้าวเผา แล้วก็เอากาแฟเทใส่ ว้าว นี่กาแฟ2ช็อต ใส่เข้าไป จึ๊บ เรียบร้อย เข้ม ได้ใจจริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ นั่งรอว่าปลาจะมากินตอนไหน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 นะครับเดี๋ยวเราจะ ลาก ปลาเป็นกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะลากกลับฝั่งนะครับก็ลากไปเรื่อยๆเผื่อมีไอ้ ปลาสากเผื่อมีปลาล่า ตามบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลากไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ วันนี้นะครับ ด้วย <laughs> น้ำมันหมดประมาณ 500-600 นะครับ ดูแลวแค่ได้ออกก็คุ้มแล้วครับผม ได้ไม่ได้ก็คุ้มแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันนะครับ ชึบ นี่นะครับ ไซส์นะครับ ก็ประมาณ3โล4โลนะครับ นี่ก็เป็นปลาลังนะครับ ปลาลังก็ไซส์สวยๆอย่างนั้นนะครับ ประมาณ 4-5 ตัวโลนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่ในกล้องมันดูเหมือนเล็กนะครับ อ่ะ โอเค ถือว่าไม่กินแห้วครับอันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ครับ เดี๋ยวทริปหน้านั้นจะไปหมายไหนต่อ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ล้างเรือ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะทำปลาแล้ว นี่ฝัดเครื่องอยู่นะครับ โอเค ขอจบทริปนี้ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวทริปต่อไปจะไปเจอกันที่ไหนนั้น เดี๋ยวคอยติดตามรับฟังรับชมกันต่อไปครับ